ครับ แสงเริ่มโผล่มาเยอะแล้วนี่ โอเคบ๊ายบายครับผม คอนเมฆครับผม ก็ไม่ ชวาก็มีนะ นี่ นี่ก็ไก่ขันหน่อย น่าสวยงาม นี่นะครับนิดๆนะผมนะครับ เมฆก็เยอะกว่าแล้วเมฆเยอะวันนี้ครับผม เมฆเยอะมากครับ วันนี้โนท่าแล้วฝนนะ ชมวิวบรรยากาศต่อครับผมนะ เอาให้ครบสี่นาทีไปเลย ครับ แสงเริ่มโผล่มาเยอะแล้วนี่ ผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ออกมาจากก้อนเมฆครับผม ไก่ยามเช้าก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะครับผม เสียงนกเสียงไก่ขันนะครับนะนก แสงอาทิตย์ยามเช้าๆครับผม นี่ครับแล้วก็เริ่ม โผล่แสงออกมาเยอะแล้วครับผมนะครับ ลองดูว่าสวยงามตานะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม ถ้าเจอกันนะครับผม เอา เลยเวลานะสี่นาทีไปเลยครับผมนะ เอา เลยเวลานะสี่นาทีไปเลยครับผมนะ โอเคบ๊ายบายครับผม ผมบ๊ายบายสวัสดีครับ มี ภูเขาต้นไม้ครับผมนะ เมฆหมอกครับผม บรรยากาศบ้านๆนะครับตอนจับเช้า ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับผมที่บ้านเฉยๆครับผม นี่ครับ ธรรมชาตินะบ้านๆครับผม นี่นะครับ ครับผม นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะผมบ้าน ใจจ่อยนะผมนี่นะครับ แสงพระอาทิตย์ก็ ชวาก็มีนะ นี่ นี่ก็ไก่ขันหน่อย แสงพระอาทิตย์ยามเช้าๆครับผม นี่ครับแล้วก็เริ่ม โผล่แสงออกมาเยอะแล้วครับผมนะครับ มันจะตกนะผมนะ นี่นะครับ ก้อนเมฆเยอะมาก แสงพระอาทิตย์ยามเช้าๆครับผม นี่ครับแล้วก็เริ่ม โผล่แสงออกมาเยอะแล้วครับผมนะครับ ออกมาจากก้อนเมฆครับผม แค่ยามเช้าก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะครับผม เสียงนกเสียงไก่ขันนะครับนะนกบรรยากาศแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมนะครับ นี่ อันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม ก็มีแสงแดดนิดๆนะครับผมนะครับ เมฆก็เยอะกว่าแล้วเมฆเยอะวันนี้ครับผม เมฆเยอะมากครับ อันนี้โนท่านะฝนนะ นะครับ ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะ ครึ้มๆอยู่ครับผม นี่ครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มโผล่ออกมาแล้วผมนะ สวยงามครับผม ครับผม นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะผมบ้าน ใจจ่อยนะผมนี่นะครับ แสงพระอาทิตย์ก็ รู้ว่าสวยงามตานะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะผม ถ้าเจอกันนะผมนิดๆนะผมนะครับ เมฆก็เยอะกว่าแล้วเมฆเยอะวันนี้ครับผม เมฆเยอะมากครับ อันนี้โนท่านะฝนนะครับ แสงเริ่มโผล่มาเยอะแล้วนี่ นี่ครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มโผล่ออกมาแล้วผมนะ สวยงามครับผม ลอง ชมนะผม สวยงามครับผมมีอะไรครับเนาะ บรรยากาศก็อ่าบ้านๆนะครับผมนะ มีบ้านๆ นะ สี่นาทีแล้วผมนะ สาดส่องออกมาจากก้อนเมฆครับผมนะ บรรยากาศ มองดูสวยงามผมนะ ใช่ครับพี่ ภูเขาต้นไม้ครับผมนะ เมฆหมอกครับผม บรรยากาศบ้านๆนะผมนะสวยงาม นี่นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ สี่นาทีแล้วผมนะ สี่นาทีแล้วผมนะ บรรยากาศแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับผมนะครับ นี่ อันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม ก็มีแสงแดด ก็ไม่ เอา เลยเวลาละสี่นาทีไปเลยครับผมนะ นิดๆนะผมนะครับ เมฆก็เยอะกว่าแล้วเมฆเยอะวันนี้ครับผม เมฆเยอะมากครับ อันนี้โนท่าแล้วฝนนะนิดๆนะผมนะครับ เมฆก็เยอะกว่าแล้วเมฆเยอะวันนี้ครับผม เมฆเยอะมากครับ อันนี้โนท่าแล้วฝนนะมี ภูเขาต้นไม้ครับผมนะ เมฆหมอกครับผม บรรยากาศบ้านๆนะนิดๆนะผมนะครับ เมฆก็เยอะกว่าแล้วเมฆเยอะวันนี้ครับผม เมฆเยอะมากครับ อันนี้โนท่าแล้วฝนนะ ก็ไม่ แสงอาทิตย์ยามเช้าๆครับผม นี่ครับแล้วก็เริ่ม โผล่แสงออกมาเยอะแล้วครับผมนะครับ น่าสวยงาม นี่นะครับ ชมวิวบรรยากาศต่อครับผมนะ เอาให้ครบสี่นาทีไปเลย นะครับ ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะ ครึ้มๆอยู่ครับผม ก้อนเมฆครับผม บรรยากาศแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับผมนะครับ นี่ อันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม ก็มีแสงแดดครับผม นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมบ้าน ใจจ่อยนะผมนี่นะครับ แสงพระอาทิตย์ก็ เอา เลยเวลานะสี่นาทีไปเลยครับผมนะ บรรยากาศแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับผมนะครับ นี่ นี่ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม ก็มีแสงแดด ชมนะครับผม สวยงามนะครับตอนจับสาว ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับผมที่บ้านช่วยๆครับผม นี่ครับ บรรยากาศแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับผมนะครับ นี่ นี่ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม ก็มีแสงแดด สาดส่องออกมาจากก้อนเมฆครับผมนะ บรรยากาศ มองดูสวยงามผมนะ ใช่ครับพี่ก้อนเมฆครับผม